สวัสดีครับ มาถึงหัวข้อเทคนิค PHP เพิ่มเติมครับ mysqli real escape string function นะครับ มันคืออะไรอ่ะเราไปอ่านคู่มือกันนิดนึงครับอ่ะถ้าใครที่เคยเข้าเว็บไซต์แล้วก็ค้นหาเกี่ยวกับความรู้ด้าน PHP SQL แล้วก็ภาษาอื่นนะครับ จะต้องรู้จักเว็บไซต์นี้นะครับ ก็คือ W3 School นะครับ เว็บไซต์นี้ครับ เข้ามาดูได้นะครับ มีสอนหมดเลยนะครับ HTML CSS JavaScript SQL Python PHP Bootstrap แล้วก็อย่างอื่นอีกมากมายเลย เห็นไหมครับผม อ่ะทีนี้ครับ เรามาโฟกัสเรื่องนี้กันครับ PHP นะครับ mysqli real escape string function มันคืออะไรนะครับ ถ้าเรามาดูที่เว็บ W3 School นะครับ เลื่อนมาด้านล่างครับที่เป็น definition and usage นะครับ มันจะบอกว่านะครับ real escape string ตัวนี้นะครับผม มันเป็นฟังก์ชันที่ escape special character in string for use in an SQL นะครับ ความหมายก็คือมันเป็นการป้องกันครับ ป้องกันการกรอกอักขระนะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ เข้ามาใน SQL query ของเรานะครับ ซึ่งตัวอักขระที่เราไม่ต้องการนะครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับผมอ่ะนี่ครับมาดูตรงหัวข้อนี้นะครับ parameter and value นะครับ escape string นี่ครับ ก็จะเป็นพวกนี้ครับ เป็นนะครับรหัส ASCII ต่างๆนะครับ พวก slash n slash r อะไรพวกนี้ครับ แล้วก็ and control z อะไรพวกนี้นะครับ ที่เขาจะกรอกเข้ามาในฟอร์มของเราครับ แล้วก็ action นะครับ มาที่สคริปต์ของเราอีกทีนึงนะครับ ซึ่งสคริปต์ของเรานะครับ ก็คือไฟล์ที่รับค่าจากฟอร์มครับ เอาไปเพิ่มข้อมูล แก้ไขข้อมูล ลบข้อมูล หรือว่า query ข้อมูลต่างๆนะครับอ่ะตัว PHP mysqli real escape string ตัวนี้นะครับ มันรองรับตั้งแต่ PHP เวอร์ชัน5 เป็นต้นไปนะครับ PHP เวอร์ชันปัจจุบันเป็น PHP เวอร์ชัน7นะเพราะฉะนั้นใช้ได้แน่นอนนะครับอ่ะทีนี้ครับมาดูรูปแบบของการใช้งานนะครับ ตอนนี้ครับเราใช้งานในรูปแบบแบบนี้ครับอ่ะมาดูที่ syntax นะครับ หัวข้อ syntax ตอนนี้ผมพาใช้งานในสไตล์นี้ครับ procedural style นะครับ ก็คือ mysqli real escape string นะครับ ตัวนี้ครับ procedural style นะครับผม mysqli นะครับ underscore real underscore escape underscore string แล้วก็จะมีวงเล็บเปิดปิดนะครับ ซึ่งวงเล็บเปิดปิดของเราอ่ะนี่ครับ ก็จะเป็น connection ก็คือตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database นั่นเองนะครับ แล้วก็ escape string ตัวนี้เราก็อาจจะรับค่ามาจาก method post method get อะไรพวกนี้นะครับผมอ่ะนะครับ ผมจะลองนะครับเอานะครับฟังก์ชันนี้ครับ mysqli real escape string ตัวนี้ครับ ไปใช้กับ ระบบแคตตาล็อกสินค้าออนไลน์ของเรา ก็คือ PHP MySQL Part 1 นั่นเองที่เป็นระบบแคตตาล็อกสินค้าออนไลน์นะครับผม นี่ครับยังไม่ลืมกันนะครับ ผมจะไปพาใช้ในส่วนของแอดมินครับ ผมคลิกล็อกอินครับ User Password ในการล็อกอินเข้าไปในส่วนของแอดมินครับก็คือแอดมินนะครับ User Password เหมือนกันนะครับ คลิกล็อกอินเข้าไปนะครับ ในฝั่งของแอดมินครับ นี่ครับ ของผมชื่อโปรเจกต์ว่า Online Product นะครับ แล้วก็โฟลเดอร์แอดมิน ผมจะลองกับประเภทสินค้าง่ายๆแบบนี้ครับ ประเภทสินค้านะครับ ถ้าเราคลิกที่ประเภทสินค้า มันลิงก์มาที่ prdtype.php ถ้าผมคลิกเพิ่มข้อมูลโดยคลิกบวก add ตรงนี้ครับ มันก็จะลิงก์ไปที่ prdtype.php และมีการส่งพารามิเตอร์ไปครับ พารามิเตอร์ชื่อว่า add ส่งค่าเท่ากับ add ไป เพื่อเรียกฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลมานะครับเรากลับไปดูโค้ดครับ ผมลาก online product นะครับผมหรือว่าคนที่ได้โค้ดนี้ไปในกลุ่ม VIP นะครับ อาจจะชื่อเป็น web php นะครับ หรือ web php mysqli นะครับผมก็เราสามารถแก้ไขชื่อของโฟลเดอร์ได้นะครับ ชื่อของโปรเจกต์ได้นะครับมาที่โฟลเดอร์ของโปรเจกต์นะครับ ลากมาใส่ใน Sublime Text หรือว่าโปรแกรมที่คุณใช้เขียนโค้ดผมไปที่ admin และผมไปที่ไฟล์ที่เราเรียกใช้งานเมื่อกี้ครับ ก็คือ prdtype.php ครับ ดับเบิลคลิกขึ้นมา กลับไปโฟกัสที่ URL ด้านบนก่อน URL ด้านบนครับ ลิงก์มาที่ prdtype.php ส่งพารามิเตอร์ชื่อว่า add เท่ากับ add นะครับ มันถึงจะเรียกฟอร์มในการเพิ่มข้อมูลเข้ามานะครับผมเราก็ไปดูครับ ตอนนี้ผมเปิด prdtype.php ขึ้นมา และนะครับมีการประกาศตัวแปรชื่อว่า add รับค่ามาจาก method get นะครับ นี่คือบรรทัดที่ไฮไลท์อยู่ แล้วก็มาสร้างเงื่อนไขว่า if add เท่ากับเท่ากับ add ก็คือพารามิเตอร์นะครับที่ส่งมามีค่าเท่ากับ add มีการ include ไฟล์นี้มาใช้งานครับ prdtype form add นะครับ เราก็เปิดไฟล์นี้ขึ้นมา นี่ครับ มันก็คือฟอร์มที่ใช้ในการกรอกข้อมูลชื่อประเภทสินค้านั่นเอง และเรามาไล่โค้ดอีกทีหนึ่งครับ ว่าฟอร์มนี้มีการ action ไปที่สคริปต์หรือว่าไฟล์ไหนก็คือไฟล์นี้ครับโฟกัสตรง action นะครับ prdtype form add db.php เราเปิดขึ้นมาครับ นี่ครับไฟล์นี้ครับ ใน part แรกนะครับ ผมยังไม่ได้พาใช้ตัวฟังก์ชันนี้ครับ ก็คือ mysqli real escape string เพราะฉะนั้นนะครับ ในคลิปนี้ผมจะพาทำให้ดูแค่บางส่วนนะครับ ไม่ได้พาทำทั้งหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้วิธีไปเปลี่ยนเองไปปรับเองนะครับ ไปพิมพ์โค้ดเพิ่มเองนะครับผมมันช่วยได้เยอะนะครับ ช่วยป้องกันได้ระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าไม่มีอะไรป้องกันเลยนะครับ มันก็จะไม่ปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็มาช่วยกันป้องกันนิดนึงครับ ให้ระบบของเรามันมีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับโค้ดที่ผมคัดลอกมาเมื่อกี้นี่ครับ ทีนี้วิธีใช้งานครับ วิธีใช้งานนะครับ ผมใช้แบบนี้ครับ คัดลอกไปไว้หลังตัวแปรครับ หลังเท่ากับ นี่ครับ แล้วก็ปิด นี่ครับ dollar sign post นะครับ คือตัวนี้ครับ escape string เรายังเหลืออะไรครับ connection เพราะฉะนั้น connection ของเราคือตัวแปรนี้ครับ condb นี่ครับ ตัวแปรนี้ครับ condb เอาไปไว้ข้างหน้าครับ แล้วก็ คอมมาขั้น นี่ครับ จะได้ pattern ออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ ตัวแปร t underscore name เท่ากับ mysqli real escape string มีวงเล็บเปิดนะครับ แล้วก็ตัวแปร con ก็คือตัวแปรที่ใช้ในการเชื่อมต่อ database ซึ่งมาจากไหนอยู่ข้างนอกครับผม ไปดูครับ นี่ครับ condb.php นะครับผม localhost นะครับ เป็นชื่อ host root เป็น username ในการเข้าใช้ database ตรงนี้เป็น password นะครับ ใครไม่ได้ตั้งก็เว้นว่างไว้แบบนี้นะครับ ใครที่ตั้งก็ใส่ password เข้าไปด้วย แล้วก็ตรงนี้ก็คือชื่อของ database นี่ครับ ใครเปลี่ยน ใครตั้งเป็นชื่ออะไรก็ใส่ให้ถูกต้องนะครับผม นี่ครับ ก็จะได้แบบนี้ออกมา ทีนี้ครับ เมื่อใส่ไปแล้วนะครับ ก็ต้องมาลองกันนิดนึงครับว่าใส่ไปแล้วนะครับ มันเพิ่มข้อมูลได้ไหม มีอะไรผิดพลาดไหม นะครับ ตอนนี้ประเภทสินค้าที่มีตามนี้นะครับ อาจจะเป็นข้อมูลแบบเล่นๆนิดนึงนะครับผมเราลองพิมพ์เข้าไปใหม่นะครับ ลองพิมพ์เข้าไปใหม่MacBook Pro สมมุตินะครับ คลิกบันทึก นี่ครับ ก็ยังเพิ่มข้อมูลได้สำเร็จตามปกตินะครับผมย้ำอีกรอบนะครับ ตัว PHP mysqli real escape string นะครับ มันช่วยป้องกันนะครับ character แบบไหนบ้างนะครับ ผมก็จะมี นี่ครับ อยู่ในหัวข้อนี้ครับ นี่ครับ askew นะครับ slash n slash r อะไรพวกนี้นะครับ หรือว่าการกรอกอักขระพิเศษที่จะเข้ามาก่อกวนการ query ข้อมูลของพวกเรานั่นเองนะครับผมกลับไปต่อครับที่โค้ดครับ อันนี้ครับเราใส่ที่สคริปต์ในการรับค่าแล้วก็เพิ่มข้อมูลไปแล้วนะครับ อันนี้ครับเราเอาไป insert นะครับ ต่อไปครับ คัดลอกตัวนี้ไว้ครับนี่ครับถึง con แล้วก็ comma เราจะไปใส่ในหน้าแก้ไขต่อครับ หน้าแก้ไขนะครับ ถ้าเราคลิกใช้งานขึ้นมาอย่างเช่นแก้ไขประเภทสินค้า ผมคลิก edit ใช่ไหมครับ คลิก edit เสร็จแล้วครับ มันจะเรียกไฟล์นี้ขึ้นมาเราไปดูที่ PID type ก่อนนี่ครับ act เท่ากับ edit มันเรียกไฟล์นี้ขึ้นมา PID type form edit ใช่ไหมครับเราเข้าไปเปิดไฟล์นี้ขึ้นมาอีกทีนึงครับ นี่ครับ ไปดูบนสุดครับ เห็นไหมครับ ตัวแปร t underscore id เท่ากับ dollar sign get method get เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ใส่ตรงนี้เข้าไปด้วยครับ นี่ครับ mysqli real escape string นะครับ มีวงเล็บเปิดตัวแปร con แล้ว แล้วก็อย่าลืมปิด ปิด semi ปิดวงเล็บปิดด้วย นี่นะครับ นี่ครับที่ผมไฮไลท์นะครับ อย่าลืมนะครับ ไปไล่ใส่ให้หมดเลยนะครับ อันไหนที่ยังไม่ได้ใส่นะครับ ใส่แล้ว refresh ดูครับ เห็นไหมครับ ยัง query ได้ตามปกตินะครับ แล้วก็ฟอร์มนี้ครับ มีการ action ไปที่ไหน เราก็ดูครับ action ไปที่ prd type form edit db ก็คือไฟล์นี้นะครับ เพราะฉะนั้นเห็นไหมครับ ตัวแปร 2 อันนี้ เราก็ใส่ข้างหน้าครับ นี่ครับ ใส่ไปก่อน นี่ครับ ใส่ให้ครบนะครับ แบบนี้ pattern นี้เลยนะครับผมใส่ให้หมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่รับค่าจากฟอร์ม เอาไป insert ใน database เอาไปเพิ่มข้อมูลใน database หน้าแก้ไขนะครับ แล้วก็สคริปต์ที่รับค่าจากฟอร์มเพื่อไปแก้ไขข้อมูล ต่อไปลบครับ ลบนะครับ เรากลับไปดูที่ prd type ก่อน ลบน่าจะอยู่ในนี้ครับ มีการเรียกใช้ฝั่งของ else นะครับ prd type underscore list เราเปิด prd type underscore list ขึ้นมาครับ เพื่อดูครับว่าเขาส่งไปลบข้อมูลที่ไฟล์ไหน นี่ครับ ลบข้อมูลครับ prd type del db นี่ครับ เราเปิดไฟล์นี้ขึ้นมา เห็นไหมครับ ไฟล์นี้ก็มีการประกาศตัวแปรชื่อว่า id รับค่า method get มาครับ แล้วก็วางนะครับ วางเสร็จแล้วก็ปิดวงเล็บด้วย นี่ครับ สรุปง่ายๆเลยว่านะครับ สคริปต์เพิ่มข้อมูลที่รับค่าจากฟอร์ม แล้วก็ไปเพิ่มข้อมูลนะครับ ก็ใส่เหมือนกันนะครับ ก็คือไฟล์นี้ครับที่เป็น add db นี่ครับ ใส่เหมือนกัน ฟอร์มแก้ไขข้อมูลครับ ฟอร์มแก้ไขข้อมูล นี่ครับ ด้านบนที่รับค่าตัวแปร id มานะครับ ก็ใส่เหมือนกัน แล้วก็สคริปต์ที่รับค่าจากฟอร์มเพื่อไปแก้ไขข้อมูล ก็ใส่เหมือนกัน สคริปต์ที่รับค่าจากลิงก์เพื่อไปลบก็คือนี่ครับ ก็ใส่เหมือนกันนะครับ ไล่ใส่ให้ครบทุกอันเลยนะครับ ผมไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มข้อมูลสมาชิกนี่ครับ ไปไล่ใส่ให้หมดเลยนะครับ ผมไล่ใส่ให้หมดเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามี password ที่มีการเข้ารหัส hash function ต่างๆ มี MD5 SHA-1 หรือว่าอะไรก็ตามในนี้นะครับ เราก็ใส่เพิ่มครับข้างหน้าตรงนี้ครับวางปั๊บนะครับ วางแล้วก็มาเช็คครับ มันเปิดวงเล็บกี่อันครับ 1 อัน 2 อัน เพราะฉะนั้นการปิดวงเล็บเราก็ปิด 2 อันแบบนี้นี่ครับ ไล่ใส่ให้หมดเลยนะครับ นะครับ เมื่อใส่แล้วนะครับ ก็อย่าลืม ปิดวงเล็บด้วยนะครับ ใส่วงเล็บปิดเข้าไปด้วย นี่ครับผมใส่แบบนี้แล้วนะครับ พวกตัวแปรไฟล์ตัวนี้ไม่ต้องใส่นะครับ ใส่ที่รับค่ามาจาก method post method get อะไรพวกนี้นะครับ ฟอร์มที่ใช้ในการแก้ไขก็เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ฟอร์มแก้ไขสมาชิกเราก็ใส่ นี่ครับ แล้วก็สคริปต์ที่รับค่าจากฟอร์มไปอัปเดต นี่ครับ ก็ไล่ใส่พวกนี้เหมือนกันนะครับ การเพิ่มสินค้านะครับ อย่างเช่นฟอร์มเนี้ยที่รับค่ามาจากฟอร์ม ตรงนี้ก็ใส่เหมือนกัน นะครับ ใส่ให้ครบเลยนะครับผม แล้วก็หน้าแก้ไขข้างบนเนี้ยก็ใส่เหมือนกันนะครับ ฟอร์มแก้ไขพวกนี้ก็ใส่เหมือนกัน นะครับผม แล้วก็การล็อกอินก็เหมือนกันครับ สคริปต์ที่ใช้ในการล็อกอินนะครับ อย่างเช่นนะครับล็อกอินนะครับ เรามีการ เรียกฟอร์ม ในการล็อกอินเข้ามาก็คือ login.php นะครับ แล้วก็มาดูว่าเขา action ไปที่ไหน action ไปที่ check login นะครับ check login แล้วก็นี่ครับ check login นี่ครับ ใส่ตรงนี้ก็ได้เหมือนกันนี่ครับ ใส่แล้วนะครับ มีวงเล็บเปิดวงเล็บปิดก็อย่าลืมใส่ให้ครบ นี่ครับ ใส่ให้ครบแบบนี้นะครับโอเค ถือว่าผมได้บอกแล้วนะครับ มีเวลาว่างนะครับ ก็ไล่ใส่ให้ครบทุกอันเลยนะครับ ไล่ใส่ครบทุกไฟล์เลยที่มีการรับค่า method post method get อะไรก็ตาม นะครับ ผมมันเป็นการช่วยให้ ระบบของเรานะครับ มันปลอดภัยขึ้นอีกนิดหนึ่งนะครับผม ซึ่งความเป็นจริงมันมีเทคนิคอะไรเยอะแยะมากกว่านี้นะครับ แต่อยากให้ดีนะครับ อยากให้ใช้ framework นะครับผม อย่างเช่น CodeIgniter ที่พาทำระบบคลังข้อสอบระบบยืมคืน ที่มีการใช้ Form Validation เข้ามาช่วยเช็ค แล้วก็มีการกำหนด Input Pattern ต่างๆ นะครับผม น่าจะได้ไอเดียนะครับในการใช้ PHP mysqli real escape string function นะครับในการป้องกันครับในการป้องกัน special character in string for use in an query นะครับ SQL query นะครับผม มีเวลาว่างก็ไปใส่ให้ครบทุกอันนะครับผมในคลิปต่อไปครับ ก็จะเป็น Data Type นะครับ ใครรู้อยู่แล้วก็ถือว่าเป็นการทบทวนนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ